บทอาขยาน โคลงโลกนิติ พระสมุทรสุดลึกล้นคณนา สายดิ่งทิ้งทอดมายังได้ เขาสูงอาจวัดวางกำหนด จิตมนุษย์นิสัยยากแท้ยังถึง ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ โชติฉลาดเพราะคำขานควรสาป ย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรือง บอกร้ายแสลงดิน โคควายวายชีพได้เขาหนัง เป็นสิ่งเป็นอันยังอยู่ใส คนเด็ดดับสูญสังขารร่าง เป็นชื่อเป็นเสียงได้ แต่ร้ายกับดี เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแนงนิ่ง หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชีวาอาจ หายากฝากผีไข้ ยากแท้จักหา